เวลาเรานึกถึงเสือโคร่งเนี่ยนะคะภาพแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือลายพาดกลอนสีดำบนพื้นสีส้มทอง คือมันเป็นอะไรที่โดดเด่นสวยงาม แล้วก็ดูสง่างามมากเลยใช่ไหมครับ เหมือนเป็นงานศิลปะชิ้นเอกที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมาเลย แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าภายใต้ลวดลายที่เราเห็นกันจนชินตานี้ มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เอาละครับ และคำถามสำคัญที่จะพาเราไปไขปริศนาในวันนี้ก็คือ ใต้ขนที่เป็นลายพาดกลอนของเสือเนี่ยมันมีอะไรอยู่คำตอบนี้สั้นมากเลยนะครับ แต่ผมว่าน่าทึ่งสุดๆ คำตอบก็คือมีลายเสืออีกนี่แหละครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดหรอก ลายของเสือไม่ได้มีอยู่แค่บนขนของมัน และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่จะพาเราไปถอดรหัสทางชีววิทยาอันน่าทึ่งของเจ้าป่าตัวนี้กัน งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันในประเด็นแรกกันเลยนะครับ ว่าทำไมลายของเสือถึงได้ลึกซึ้งเกินกว่าแค่เส้นขนที่เรามองเห็นกัน เรื่องนี้มีบันทึกยืนยันชัดเจนเลยนะครับว่าลายของเสือโคร่งเนี่ยมันเกิดจากเม็ดสีบนผิวหนังของมันโดยตรงเลย ซึ่งหมายความว่าถ้าเราจับเสือมาโกนขนออกให้หมดเราก็จะยังเห็นลายพาดกลอนของมันอยู่บนผิวหนังอยู่ดี พูดง่ายๆก็คือมันเหมือนเป็นรอยสักถาวรที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาบนผิวหนังของมันเลยล่ะครับ และพอเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ย จุดที่น่าทึ่งมากๆเลยก็คือพอเราลองเอาไปเทียบกับสัตว์ลายทางอีกชนิดที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างม้าลาย โอ้โห มันคนละเรื่องเลยครับ เพราะว่าใต้ขนลายขาวดำของม้าลายเนี่ยผิวหนังของมันเป็นสีดำล้วนๆเลยนะครับไม่มีลายอะไรทั้งนั้น นี่แหละครับที่ทำให้เห็นชัดเลยว่าลักษณะลายบนผิวหนังของเสือนี่มันพิเศษมากๆในโลกของสัตว์เลย โอเค พอเรารู้แล้วว่าลายเสือมันอยู่บนผิวหนังคำถามต่อมาก็คือ แล้วมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงล่ะ ในหัวข้อนี้เราจะไปล้วงลึกถึงสูตรลับทางพันธุกรรม ที่เขียนโค้ดสร้างลวดลายสุดเจ๋งนี้ขึ้นมากันครับ ตัวละครเอกในเรื่องนี้เลยนะครับ ก็คือเซลล์ที่ชื่อว่าเมลาโนไซต์ให้เรานึกภาพว่ามันคือโรงงานผลิตเม็ดสีขนาดจิ๋วที่ฝังตัวอยู่ในชั้นผิวหนัง ซึ่งมีหน้าที่สร้างสีให้กับเส้นขนและผิวหนัง ไม่ใช่แค่ของเสือนะครับ แต่รวมถึงของคนเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆด้วย กลไกของมันจริงๆ แล้วเรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ คือโรงงานเมลาโนไซต์เนี่ยจะผลิตเม็ดสีหลักๆ ออกมาแค่ 2 ชนิดเท่านั้นเอง ตัวแรกคือยูเมลานินที่ให้สีเข้มๆ อย่างสีดำกับสีน้ำตาล ส่วนอีกตัวคือฟีโอเมลานินที่ให้สีสว่างอย่างสีแดงกับสีเหลือง ทีเนี้ยหัวใจสำคัญของมันก็คือสวิตช์ทางพันธุกรรมครับที่จะคอยเปิดเปิดปิดปิดสั่งการว่าตรงไหนให้ผลิตสีดำตรงไหนให้ผลิตสีส้ม การทำงานสลับกันไปมาของสวิตช์พวกนี้นี่แหละครับที่สร้างลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมา เอาละครับ จากโลกชีววิทยา ตอนนี้เราจะกระโดดข้ามศาสตร์ไปสู่โลกของคณิตศาสตร์และคอมพิวเตอร์กันบ้างกับทฤษฎีลายเสือของทัวริงที่เปรียบเหมือนพูดในเครื่องจักรเลยทีเดียวครับ ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ 1950 นะครับอแลน ทูริงคนเดียวกับบิดาแห่งวิทยาการคอมพิวเตอร์นั่นแหละครับ เขาได้เสนอทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ขึ้นมา เพื่ออธิบายว่าลวดลายต่างๆในธรรมชาติ อย่างลายเสือหรือจุดของเสือดาวเนี่ยมันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไง คือมันน่าทึ่งมากตรงที่ว่าเขาสามารถทำนายเรื่องนี้ได้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีเครื่องมือทางชีววิทยามายืนยันซะอีก หัวใจของทฤษฎีนี้อยู่ที่สิ่งที่เรียกว่ามอร์โฟเจนครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ มันก็คือโมเลกุลที่ทำหน้าที่เหมือนผู้ส่งสารทางเคมี คอยวิ่งไปบอกเซลล์ต่างๆ ว่า เฮ้ นายต้องทำแบบนี้นะ ส่วนนายต้องทำอีกแบบ โดยใช้ความเข้มข้นของตัวมันเองนี่แหละครับ เป็นตัวกำหนดคำสั่งทัวริงเสนอว่า ระบบนี้ทำงานด้วยสารเคมี 2 ตัวครับ ตัวแรกเนี่ยคือตัวกระตุ้นหรือ activator มันจะแพร่กระจายออกไปเหมือนคลื่นเลยครับ พร้อมกับส่งสัญญาณบอกเซลล์เมลาโนไซต์ว่า สร้างสีดำขึ้นมาเดี๋ยวนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีสารเคมีอีกตัวหนึ่งคือตัวยับยั้งหรือ inhibitor ซึ่งเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า ไล่ตามไปปิดสวิตช์การทำงานของตัวกระตุ้นทำให้เกิดพื้นที่ว่างที่ไม่มีการสร้างสีดำขึ้นมา การวิ่งไล่จับกันของสารเคมี 2 ชนิดนี่แหละครับที่ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างลาย และสุดท้ายก็ก่อให้เกิดเป็นลายพาดกลอนที่สมบูรณ์แบบขึ้นมา แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ารหัสทางพันธุกรรมที่ธรรมชาติสร้างมาอย่างสมบูรณ์แบบนี้ ถูกแทรกแซงโดยมนุษย์ ในส่วนนี้เราจะไปดูเรื่องราวของเสือโคร่งขาวครับ ซึ่งเป็นกรณีศึกษาที่น่าเศร้ามาก ของการที่โค้ดนี้ถูกทำลายลง คือต้องบอกว่าในธรรมชาตินะครับโอกาสที่จะเกิดเสือโคร่งขาวขึ้นมาเองเนี่ยมันน้อยมากๆมากๆอยู่ที่ประมาณ1ใน100,000เท่านั้นเอง ตัวเลขนี้มันบอกเราได้ชัดเจนเลยนะคะว่าเสือขาวจำนวนมากที่เราเห็นกันตามสวนสัตว์ทุกวันนี้ มันไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นตามปกติเลย ที่จริงแล้วขนสีขาวของมันเกิดจากการกลายพันธุ์ของยีนด้อยตัวหนึ่งครับ ซึ่งยีนตัวนี้ไปสั่งปิดการผลิตเม็ดสีแดงกับสีเหลืองซะ ผลก็คือเสือยังคงมีลายสีดำอยู่นะครับ แต่พื้นหลังเปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีขาวแทน และเพื่อให้ได้เสือขาวในจำนวนมากๆ มนุษย์ก็เลยใช้วิธีการผสมพันธุ์กันเองในสายเลือด ซึ่งมันนำมาสู่โศกนาฏกรรมทางพันธุกรรมที่น่าเศร้ามากครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการตาเหล่เท้าปุก ปัญหาเรื่องไต เอ็นสั้น กระดูกสันหลังคดงอ ไปจนถึงระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลงอย่างมาก เรื่องจริงที่น่าเศร้าก็คือ เสือขาวในกรงเลี้ยงส่วนใหญ่ทั่วโลกทุกวันนี้สืบเชื้อสายมาจากเสือตัวผู้เพียงตัวเดียวเท่านั้นครับ ที่ชื่อว่าโมฮัน ซึ่งถูกจับได้ในปี 1951 การผสมพันธุ์ในสายเลือดที่เข้มข้นขนาดนี้ มันเลยนำไปสู่ภาวะเลือดชิดที่รุนแรงมากทำให้เกิดความผิดปกติทางพันธุกรรมมากมาย อย่างที่เราอาจเคยเห็นในกรณีของเสือชื่อเคนนี่ เอาละครับ เรากลับมาที่เสือโคร่งสีปกติกันบ้าง ลวดลายที่สลับซับซ้อนของมันเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเฉยๆนะครับ แต่มันคือลวดลายเพื่อการอยู่รอดอย่างแท้จริง แต่มันน่าเศร้ามากครับที่ในปัจจุบัน ลายพรางที่สมบูรณ์แบบที่สุดในธรรมชาติกลับไม่สามารถช่วยให้พวกมันรอดพ้นจากภัยคุกคามที่ใหญ่กว่านั้นได้ นั่นก็คือการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย มีข้อมูลชี้ว่า 43%ของพื้นที่ขยายพันธุ์ของเสือได้รับผลกระทบโดยตรงจากการสร้างถนน ซึ่งมันไม่เพียงแค่ทำลายบ้านของมันนะครับ แต่ยังทำให้เหยื่อซึ่งเป็นแหล่งอาหารสำคัญลดน้อยลงด้วยค่ะ วันนี้เราได้ร่วมกันถอดรหัสเบื้องหลังลายเสืออันน่ามหัศจรรย์ไปแล้วนะครับ แต่คำถามสุดท้ายที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุด และเป็นคำถามที่เราทุกคนต้องช่วยกันตอบก็คือ ในเมื่อวันนี้เราเข้าใจความงดงามและความเปราะบางของมันแล้ว เราจะมีความมุ่งมั่นมากพอที่จะปกป้องชีวิตของพวกมัน ให้คงอยู่ต่อไปในโลกของเราได้หรือไม่